หลายๆคนนะครับถามผมกันเข้ามานะครับว่าจะเล่นหลายๆห้องพร้อมกันเนี่ยต้องทำยังไงนะครับคืออยากได้เงินไวๆนะครับอยากฟันกำไรไวๆนะครับคือรีบมารีบไปประมาณนั้นนะครับโอเคครับวันนี้อยู่กันที่ช่องเทคนิคอ่านกราฟไพ่เฮียนพ2นะครับวันนี้เนี่ยผมก็จะมาสอนวิธีเล่นนะครับบาคาร่าหลายๆห้องพร้อมกันนะครับซึ่งเทคนิคนี้เนี่ยนะครับเราจะเล่นได้ก็ต่อเมื่อนะครับคุณเล่น SA Gaming เท่านั้นถ้าเป็นในส่วนของค่ายเซ็กซี่หรือว่า SE เนี่ยนะครับจะไม่สามารถทำได้นะฮะพี่น้องจะไม่สามารถเล่นได้นะคือต้องเล่นห้องต่อห้องเลยนะครับแต่ว่าถ้าเป็น SA Game เนี่ยคุณสามารถที่จะเล่นได้มากกว่า1ห้องมากกว่า4ห้องได้แน่นอนนะแต่หูตาคุณจะต้องไวนะฮะหูตาคุณนี่ต้องเป็นเหยี่ยวเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะครับบนหน้าจอของทุกท่านเนี่ยนะครับจะเป็นในส่วนของกราฟบาคาร่าแล้วก็ การลงเดิมพันนะครับฝั่งขวามือก็จะเป็นในส่วนของ detail การเดิมพันหรือว่าการลงเงินนั่นแหละนะครับเรียกกันง่ายๆนะคือเราลงเงินเท่าไหร่มันขึ้นฝั่งขวามือนะครับคุณได้คุณเสียก็ขึ้นฝั่งขวามือคุณนะครับข้างล่างห้องนะฮะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับวิธีการเล่นเนี่ยคุณสามารถที่จะลงน้ำเงินหรือว่าแดงหรือว่าเสมอได้พร้อมๆกันหลายๆห้องเหมือนคุณเล่นทั่วไปเลย นะครับคือแค่คุณเล่นพร้อมกันหลายห้องแค่นั้นเองนะแล้วก็เหมือนอย่างที่ผมบอกอ่ะบางคนอยากได้เงินไวๆแบบบางคนเก่งแล้วบางคนแบบมีทุนพอประมาณผมก็แนะนำว่าลองเปลี่ยนมาเล่นแบบนี้ดูไหมนะครับถามว่ามันเสี่ยงมันก็เสี่ยงแหละนะคือเล่นคือการพนันมันเสี่ยงหมดแหละนะครับแต่ถ้าคุณมาเสี่ยงแบบเนี้ยนะครับแล้วถ้ามันได้เงินกลับไปผมว่ามันคุ้มแน่นอนนะถ้าคุณเล่นเป็นนะครับเทคนิคมีสอนมากมายคือเยอะมากๆแล้วนะฮะเทคนิคบาคาร่าเนี่ยมีเยอะมากพอสมควรเลยนะแล้วก็ผมก็อัปเดตเป็นประจำอยู่แล้วนะครับคุณก็ลองไปติดตามแล้วก็ลองไปเปิดดูเอาเองนะฮะมีหลากหลายคลิปหลากหลายแนวทางให้เล่นนะครับอ่ะอย่างตอนนี้เนี่ยนะฮะที่ผมเล่นในห้อง1ถึงห้อง4เนี่ยนะครับก็ฝั่งขวามือผมเนี่ยขึ้นสีเขียวทั้งหมดนะครับมันเป็นเทคนิคหนึ่งผมใช้คำว่าเป็นเทคนิคทุบหม้อข้าวดีกว่านะหม้อเดียวแต่ทุบได้หลายห้อง ทุบได้หลายหม้อนะครับพี่น้องอย่าเข้าใจผิดนะคือสามารถทุบพร้อมๆกันหลายหม้อหลายห้องด้วยกันนะฝั่งขวามือเขียวทั้งกราฟแน่นอนถ้าเล่นแบบนี้ถ้าคุณมั่นใจว่าคุณอ่านไพ่ได้คุณอ่านไพ่เป็นนะครับคือต่อให้คุณเสียนะคุณก็ตามทุนได้แน่นอนคือคุณได้กำไรด้วยนะครับบอกอย่างนี้เลยนะเห็นไหมฮะเขียวทั้งกราฟพี่น้องนะครับคือเทคนิคนี้เนี่ยผมบอกเลยนะว่าถ้าคุณยอมเจ็บนะฮะคุณมีทุนพอประมาณนะคุณลุยได้เลยนะครับยังไงมันก็ได้มากกว่าเสียความเสี่ยงยิ่งเยอะโอกาสได้ก็เยอะนะฮะความเสี่ยงน้อยโอกาสเสียก็ยิ่งเยอะนะครับคือคุณลองคิดเอานะคุณมีเงินอยู่สักก้อนหนึ่งนะคุณอยากกระจายความเสี่ยงมากน้อยเท่าไหร่นะนี่ครับฝากเอาไว้ด้วยนะฮะใครอยากได้เทคนิคอยากเข้ากลุ่มนำเล่น VIP นะครับแอด ID ไลน์ผมกันเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวเจอกัน EP หน้าสวัสดีครับ